สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาอีกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมของดีอีกหนึ่งคันนี่คือเจ้าตัว Honda City ปี สิบเก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะ SV บวกเกียร์ CVT และที่สำคัญรุ่นนี้มี Paddle Shift ด้วยนะครับตัวคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้าแน่นอนแล้วครับในส่วนของคันนี้ปรับสภาพสีมาให้เรียบร้อยพร้อมเอาไปใช้งานเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของตัวรถว่ามันน่าซื้อขนาดไหนก่อนอื่นเลยแจ้งราคาและเลขไมล์ก่อนเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองและที่สำคัญราคาถูกมาก สามแสนเก้าหมื่น บาทครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทผมบอกเลยตอนนี้ ราคานี้เป็นราคาก่อนเข้าลานประมูลเลยนะและที่สำคัญเพื่อนๆซื้อที่หนุ่มหน้ามนไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสียค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นอ่ะไปดูเลยครับเพื่อนๆครับในส่วนของคันนี้เรื่องด้วยมันเป็นตัว เอส วี นะเพื่อนนะ ไฟตัดหมอกมีครบนะครับไฟหน้านะครับในส่วนของ คันนี้รุ่นนี้ปี สิบเก้า นะเป็นโฉมที่ได้รับการนิยมในการส่วนของการ ซื้อไปใช้งานมากๆในส่วนของรุ่นนี้เลยอ่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคือถอดฝาเพื่อที่ปรับสภาพสีให้เพื่อนๆนะครับในนี้ไม่ได้มีอุบัติเหตุนะนี่ครับฝาเดิมๆนะครับสวยๆ อันนี้ไปเก็บงานให้นะครับเพื่อนๆมาดู นี่ครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะครับเนี่ย รีเวิร์สต่างๆฮะรีเวิร์สสี่เหลี่ยม จากโรงงานนะครับไม่มีแล้วครับ แบบนี้สภาพนี้ในท้องถนนหายากนะในส่วนของรถ ที่ใช้มือเดียวไม่ถึงว่าใช้เจ้าของคนเดียวแล้วเอามาขายเนี่ยนะครับ เนี่ยสภาพที่ตามที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ผมค่อยๆค่อยๆไล่ให้ดูนะหัวนงหัวน็อตคานหน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะนะครับไฟนงไฟหน้าเห็นไหมฝาข้าง หวดยึดนะครับเนี่ย นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่นำเสนอให้เพื่อนๆรีบซื้อไปใช้งานการสำหรับคนที่หารถเก๋งไซส์เล็กไปใช้อยู่เพราะตอนนี้เหลือแค่คันนี้คันเดียวทะเบียนนี้นะครับแปดสองสี่เจ็ด มามาดูในส่วนของส่วนอื่น ยางนะครับยางยางยาง ขออนุญาต เป็นของกู๊ดเยียนะเพื่อนนะ กู๊ดเยีย ในโกดังผมมันจะ ไฟส่องแสงสว่างไม่พอผมพยายามดูปียางให้อ่ะ ปียางปี เพื่อนเห็นไหม ปียี่สิบสามครับนี่ ปียี่สิบสามนะครับ ค่อยๆไปแล้วกันนะคลิปนี้เพราะว่า เป็นคันสุดท้ายที่เข้ามาในส่วนของล็อตนี้นะ สามแสนกับเก้าพันรีบเอาไปใช้เพื่อนนี่ ดูน็อตเลยครับ ไล่ดูเลย เนี่ยน็อตเดิมๆไม่มีแกะครับเพื่อนๆยางสวยๆนี่ครับ แก้มซ้ายขวานะครับ น็อตเดิมหมดนะเพื่อนนะ นี่ครับค่อยๆไล่ไปนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเนื่องด้วยเป็นตัว เอส วี นะครับทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญกุญแจครับได้มาสองชุดเลยก็คือครบๆเลยนะครับก็เอาไปใช้งานต่อได้เลย อ่ะมาดูส่วนของภายในกันนิดนึง เจ้าตัวนี้นะครับขอดูเลขไมล์ก่อน นี่เลขไมล์ด้านบนนะครับเห็นไหม เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบ กิโลเมตรที่ใช้ไปครับผมนี่แหละคือรถเกรด A ที่ควรที่จะเอาไปใช้งานต่อนะเพื่อนนะ นี่ดู ภายในนะครับอันนี้เป็น เอ่อเขาเรียกว่า จอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนนะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดู นี่ จะเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยก็ได้นะครับเห็นไหม นะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ครับพร้อมระบบ cruise control อยู่ด้านขวามือและที่สำคัญคือ Paddle Shift ครับเล่นเกียร์แบบสนุกสนุกบวกลบได้เลยนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะ หาราคานี้ยากเพื่อนๆในส่วนของ เอส วี ราคา สามแสนเก้าหมื่น เนี่ย นะครับบลูทูธอยู่ ก็อยู่พวงมาลัยก็คือสามารถโทรออกได้นะครับ เนี่ยคันเกียร์สวยๆสภาพแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะเพื่อนๆนะ สวยงามมากเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยเดี๋ยวไปดูรอบนอกกันอีกที รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้นะครับพร้อมกับราคาที่แจ้งมาเมื่อสักครู่ก็รีบเอารถมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน เอาไปเลือกไป ตัดสินใจกันว่า สำหรับกลุ่มคนที่ชอบ Honda ก็เอาตัวนี้แหละครับไปใช้งาน ได้ตัว เอส วี ด้วยนะครับเนี่ยครับภายในสวยๆอย่างนี้เหมือน นี่ครับ นี่สวยงามมากครับผ้ายางเป็นผ้ายางปูพื้นมาให้เรียบร้อยนะเพื่อนนะ นะครับเป็นยาง พี วี ซี นี่ตัวรถสวยๆเลย ระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับเพื่อนๆนี่ อ่ะเปิด และที่สำคัญมีกล้องมองหลังนะครับเพื่อนๆครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะแสดงตรงหน้าจอให้นะครับ นี่ ตัวเก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวาง นะครับใส่ถุงกงถุงก๊อฟใส่ กระเป๋าเดินทางได้สองสามใบเลยเนี่ยซีลเดิมๆเดิมๆจากโรงงานครับเพื่อนเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าซีลโรงงานครับสีเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย นะครับพร้อมยางเอาลงอะไหล่ครบนะครับท้ายเดิม และที่สำคัญดูอีกที่หนึ่งก็คือน็อตฝาท้ายไม่มีแกะ แล้วก็ตะเข็บ เนี่ย ซีลที่ เครื่องยนต์ที่เป็นโรบอคอปเขาประกอบเขาจะซีลแบบเป๊ะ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 เลยนะเพื่อนนะแบบนี้แหละเขาเรียกว่า รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆไม่เคยมีการเอาไป นะครับปรับสภาพ ชน นู่นนี่นั่นมาไม่มีนะครับคันนี้เนี่ยผมดูให้หมดแล้ว เนี่ยเพื่อนๆดูน็อตเดิมๆนะครับ เนี่ยน็อตบนล่าง ดูง่ายครับดูง่ายๆสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อย่างที่ผมแจ้งนะเพื่อนนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้รถสวยๆสักคันหนึ่ง ก็นี่แหละครับผมดูให้อยู่นี่แหละนะครับ ส่วนกุญแจอีกเป็นเรียกว่าเป็น keyless นะเนี่ยเวลาเข้าออกเรากดปุ่มสีดำนะเพื่อนนะ จะเข้าจะออกก็กดได้เลยนะครับมันจะดังปี๊ดหนึ่งครั้งล็อกถ้ากดอีกหนึ่งครั้งก็จะดังปี๊ดปี๊ดก็แสดงว่า unlock ก็คือเปิดได้อย่างนี้ครับง่ายๆนะครับ เนี่ย สวยๆนี่ดู น็อตเบาะ แห้งๆไม่มีสนิมให้รำคาญใจนะเพื่อนนะอ่ะ มาดูเอกสารกันครับคันนี้น่าซื้อขนาดไหนปี สิบเก้า นะครับลงเล่มเลยก็คือเป็นรถเก๋งสองตอนครับ และที่สำคัญลงเล่มเป็นรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะครับ รถเหล่านี้จะมี ไม่เกินกับเกินนะคำว่าเกินก็จะเป็นพวกรถตู้นะเพื่อนนะไม่เกินก็จะเป็นพวกรถเก๋งพวกสี่ประตูประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ซี ซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเบนซินนะ ลำดับที่หนึ่งนะครับเอาไปใช้ครับคันนี้แนะนำเลยเป็นรถที่อีกคันหนึ่งที่ทางเราพยายามที่จะเอาไปปรับสภาพให้เลยแล้วก็เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะ สั่งซื้อหรือว่าทำการ ซื้อกับหนุ่มน้ำมนต์เนี่ยก็คือได้รถสภาพสวยๆแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลารอนะครับโอเคในส่วนของ Honda City หนึ่งจุดห้า SV คันนี้ปี สิบเก้า เลขไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโลฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่กำลังหารถสวยๆไปใช้งานสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ